มาดามน้อยแฟนเพจสวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันในช่วงกินข้าวแล้วความเมามาให้ขม วันนี้น้าหน่อยทำต้มปลาแม่น้ำโขงนะคะ ปลายอหนูนะจ๊ะเพื่อน ใส่มะเขือพวง ใส่ดอกหอม แล้วก็แมงลักนะจ๊ะ มีข้าวเหนียว แจ่วหัวโปกนำแน่ กินนำกันแซ่บๆ แซ่บมาก อาหารอีสานบ้านๆ ต้มแซ่บๆ เพื่อน ปลาน้ำโขง เนื้ออ่อนๆ แซ่บๆ หวาน สดๆ เลยจ้ะ ดอกหอมกับหวานจ้วยๆ แล้วแกงใส่บักเขือนำ แซ่บ เนื้อปลามันๆ เถอะ ตัดบักพริก แซ่บสะใจ โอ้ย มันยาว แจ่วแซ่บแฮง ข้าวเหนียวหล่นลงไป มันค่ะเพื่อน ต้มสุกโพด <laughs> ที่จริงปลาเนี่ย มันเป็นปลาเนื้ออ่อนนั่นแหละเนาะ เอาลงหม้อแบบเวลาน้ำเดือด ไปแป๊บเดียว โขลกหอมแดงกับพริกสด น้าน้อยว่า มันคือเป็นสีอยากมืดๆ เห็นชัดปะ <laughs> เห็นหน้าคนกินบ่ แซ่บคัก โขลกหอมแดงนั่นแหละเนาะ กับพริกสด ตะไคร้น้อยๆ หั่นเอาเนี่ยจ้ะ ให้มันหอมๆ ผักก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิใส่ผักใด แล้วเราเลือกใส่ดอกหอม มันสิหวาน แล้วก็มะเขือพวง มะเขือเทศกับพริกหน่วยนี่ ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งทีหลัง เพื่อเฮาอยากกินบักพริกเม็ด แล้วก็มะเขือเทศ มันสิเฮ็ดให้น้ำต้มปลา น้ำแกงปลาเฮานัวอำลำนะ เนื้อเป็นสุกคัก แซ่บ จริงเราเอาลงเตาแป๊บเดียวก็ได้แล้วจ้ะเด้อ ข้าวเหนียวหมดละ ฝูงบินตามมาเยี่ยม ออกจากเตาใหม่ๆ ตัวสิตักใส่จาน ตัวสิถ่ายรูป ตัวสิอัดวิดีโอ จากร้อนๆก็กลายเป็นอุ่นๆ แซ่บอีหลีเพื่อน กินปลามีประโยชน์ โดยเฉพาะปลาน้ำไหลนะจ๊ะเนาะ ปลาน้ำไหลบ่มีพยาธิ แซ่บคักปลาน้ำโขง ราคาสูงกว่าปลาเลี้ยงน้อยหนึ่งนะจ๊ะ แต่ก็เพื่อสุขภาพที่ดี กำลังวางไข่ แซ่บคัก มีไข่เกือบทุกตัว ไข่ใหญ่ซ่อนอยู่นี้ มุ่นอุ้ยปุ้ย เหลือผักน้อยหนึ่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งเพื่อนทั้งในและก็ต่างประเทศนะคะ ต้มปลาแม่น้ำโขง ปลายอหนูแซ่บแฮงนะจ๊ะ พบพ้อกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เลิฟๆ <laughs>